มาอีกแล้วนะครับ AngPao PingAn Family วันเนี้ยอังเปาพ่อไปเจอเลโก้บ้านซุปเปอร์ฮีโร่มาลูก อันนี้เลยนะ อันนี้เป็นบ้านกัปตันอเมริกา อันนี้เป็นบ้านทอ อันนี้เป็นบ้าน Spider-Man
อยากเอาอันนี้
อันนี้เป็นบ้านไอรอนแมน
อันนี้มันดูเริ่มต้นเพราะว่ามันยากอยู่
อังเปาอยากต่อบ้าน Spider-Man ก่อนใช่ไหมลูก
ครับ
แกะเลยลูกอย่างนั้น
มันมันง่ายอยู่ อันอื่นมันยากมาก
เหรอ เพราะว่าเซต
สไปเดอร์แมนแล้วก็กัปตันอเมริกา
ใช่ลูกเพราะว่าเซตเนี้ยจะมีบ้านทั้งหมดสี่หลัง
แล้วก็
เห็นไหมลูกมีสี่หลังเห็นไหม
เออไม่ใช่
เซตนี้มีสี่หลัง
อันนี้ อันนี้อันนี้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราต่อหลังแรกก่อนเลยลูก
อันนี้
เริ่มที่ Spider-Man ก่อนเลยนะลูกนะ แกะเลยครับ
มีแมงมุมด้วย
ใช่ครับ Spider-Man ก็จะมีใยแมงมุมมาลูก
เอ้าแกะข้างหลัง
ฮะ
ข้างหลังไม่มีกำแพงเดียว
ครับลูก เนี่ยพ่อเพิ่งได้มาเลยนะสี่กล่องเนี่ยเซตหนึ่งเนี่ย
แกะยากมาก
โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย อุ้ยเลโก้เยอะเหมือนกันนะลูก ไหนพ่อขอดูกล่องหน่อยสิ
โอ้โห
มีเลโก้ทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะครับสำหรับบ้าน
โอ้
Spider-Man หลังนี้ อ่าลูก สูตรเดิมลูก
ไม่เอา
แยกสี
ไม
แยกสีแล้วก็ดูคู่มือประกอบ
่ อืม
อ่าลูกเริ่มแยกเลยลูก ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการแยกสีนะครับ เพราะเราต้องแยกสีเลโก้ก่อนนะครับ เราจะได้หาชิ้นส่วนง่ายๆ และประกอบง่ายๆนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาพี่อังเปาแยกสีเลโก้แป๊บหนึ่งนะครับ แยกสีเลโก้เสร็จแล้วนะครับ
เพราะมันดูโล่งมากเลยอะ
ใช่ลูก ตอนนี้อังเปากำลังเปิดคู่มือนะครับ เริ่มประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้
อะเพราะว่าสีสีที่เยอะที่สุดคือ
สีแดงนี่ไง สีแดงเยอะที่สุด
สีแดงกับสีฟ้า
รองลงมาเป็นสีน้ำเงิน
เพราะว่าเป็นสี
เป็นสีของชุดของ
ชุด
Spider-Man แดงกับน้ำเงิน คู่มือเยอะมากเลยลูก
ไหนดูสิ
นะเพราะว่ายากแน่ๆเลยอ่ะมีเลโก้ต้องร้อยแปดสิบแปดชิ้นนะ
มีทั้งหมด สิบสองยี่สิบสาม
มีทั้งหมดกี่กี่รูปลูกใน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามในคู่มีมียี่สิบสามรูปนะ
อ๋อ มันไม่ใช่ตัวของ Spider-Man มันคือชุด
อ๋อเหรอครับชุดเหรอลูก
นี่ไงโอ้ยแขวนชุด
โอเคงั้นเริ่มประกอบไปลูกเอาจากภาพแรกก่อนเลยครับลูก เดี๋ยวพ่อจะนั่งเป็นกำลังใจให้แถวๆนี้แหละ
เออสีเทาก่อนเลย
สีเทาก่อนเลยนะลูกนะ ครับลูก
ลาเต้
ใช่ลูก
ก็โตขึ้นแล้ว
เวลาพี่อังเปาต่อเลโก้เนี่ยพี่อังเปาชอบให้มีสัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนะครับพี่อังเปาจะได้ไม่เหงา วันนี้เราก็มีเจ้า
ลมแรง
ลาเต้ นะครับเป็นลูกนก
ลมแรง
sun conure
ลมแรง
มาดูพี่อังเปาประกอบเลโก้นะครับ ลาเต้เนี่ยเป็นสมาชิกใหม่สุดของบ้านเราเลยนะครับตอนนี้ใช่ไหมลาเต้ ฮะลาเต้ นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่อังเปาประกอบเลโก้กันนะครับตอนนี้ แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ ใจแอนครับ คลิปมาทุกคลิปเป็นดารารับเชิญทุกคลิปเลยใช่ไหมใจแอน วันนี้ใจแอนก็มาเฝ้านะครับ
พ่อ พ่อครับแล้วสองแสบนั้นล่ะ
ครับลูก สองแสบนั้นอยู่ในกรงลูกยังไม่เอาออกมาลูกวันนี้เป็นคิวของลาเต้ก่อน มอคค่ากับคาเฟ่ไว้กรงก่อนสองตัวนั้นออกคลิปบ่อยแล้ว ใช่ไหมลาเต้ ลาเต้จะลงมาแล้วลงมาแล้วครับลาเต้อ้าวอ้าวอ้าว
ต้นไม้ต้น
ลาเต้มาช่วยอังเปาประกอบเลโก้บ้างลูก อังเปาถึงรูปไหนแล้วครับลูก
สาม
รูปที่สามเลยนะครับลาเต้ เราทำอะไรบ้างเนี่ยลาเต้ฮะ ออกจากกรงมาก็อึเลยลาเต้
ไม่ใช่กรง
ออกจากใช่ออกจาก
ที่นอน
ที่นอน
ลาเต้อย่าเดี๋ยวของหายนะ จุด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 ต้องมาอ่ะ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 
ยังไงลาเต้จะมาช่วยประกอบแล้วอังเปา
รอไม่ได้รอไม่ได้ มาสิ
ใช่ไหมลาเต้
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปสิ
ฮะลาเต้ช่วยอะไรได้บ้างนะลาเต้
เข้าไปเอ้ย ลาเต้เก็บใส่
อืม
เดี๋ยวเจ้านี่บังเอง
ไม่เป็นไร ลาเต้เดินอยู่แถวนี้แหละ ประกอบเลยลูกเดี๋ยวพ่อดูลาเต้เอง
<laughs> ตัวสั่นเลยอ่ะ
อ่า
อ่ะ แค่นี้ก็ได้แล้ว
ลาเต้กำลังงงลาเต้กำลังงง ใช่ไหมเต้
หยิบเลโก้ไม่ได้ ไม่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  หยุดจะกิน
<laughs> AngPao ว่าบ้านของ Spider-Man มันยากไหมลูก
ไม่ครับ
ง่ายเหรอแต่เลโก้มันเยอะนะ
ครับ เท่าไหร่นะ
ร้อยแปดสิบแปดชิ้น ปกติเลโก้ที่AngPaoประกอบทั่วไปที่เป็นรูปบ้านเนี่ยประมาณร้อยยี่สิบชิ้นเองลูกเนี่ยมากก็ต้องหกสิบเจ็ดสิบชิ้นเลยนะ
อ๋อ ที่จริงที่เป็นร้านอ่ะมันจะ
ทำไมลาเต้ไปไหนลูกไม่ออกมาหรอก
มันจะเป็นยี่สิบลูก
เหรอลูกเหรอ
แต่คราวนี้เกินยี่สิบ
ครับลูก ไหน
โคตรเอีย
ใจแอนทำอะไรลูก ดูเจ้าใจแอน รูปที่ไหนแล้วครับลูก
ห้า
รูปที่ห้าแล้วโอ้โหรวดเร็วจังเลย ดูเจ้าใจแอนเปล่าเปล่า นี่นี่นี่ ดูดูไปโผล่นั่นแล้ว ใจแอน ดูใจแอนดูใจแอน ปิดไว้ก่อน ประกอบไปเรื่อยๆลูกเดี๋ยวพ่อนั่งเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ ครับลูก
พ่อครับ
ครับ
ลูกที่ห้ามันจะ เป็นกำแพง
อ๋อเป็นหน้าต่างใช่ไหมลูกหน้าต่างของบ้าน
ก็หน้าต่าง ครับ
Spider-Man ใช่ไหมลูกรูปที่ห้า
ครับ
รูปนี้รายละเอียดเยอะนะลูกเนาะเพราะว่าเลโก้มันเยอะมากเลยรายละเอียดเยอะมากเลย ต่อมาคงสวยน่าดูเลยลูก ดูลาเต้ลาเต้
โนอย่าออก no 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 ลาเต้หยุดหยุดหยุด อยู่ในนู้นนุ่อยู่ในนั้นนุ่มไหม no ลาเต้
ลาเต้อยากมาช่วยลูก
ไม่
มาหาแล้วมาไปช่วยเลยเห็นไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลยดีเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยงมงม
ลาเต้ตัวป่วน
พ่อครับ
ครับ
ทำไมมันไม่เป็นเหมือนไอโฟนอะที่เราทำอะ
โอ้ยมันคนละแบบกันเลยลูก
อันนี้มันเก้าอี้
ใช่ลูก
เก้าอี้ทำมีคอม
ใช่ลูก
เมื่อกี้เจนนอนมาอันนี้เลยเก้าอี้
อ่า
นี่ไงนี่ไง
ใจแอนกำลังสนใจกับลาเต้สมาชิกของบ้านเราอยู่ลูก เต้เอ้ย
หยุดอยากกินนะ รับรสชาติอืออีกแล้ว มันอืออีกแล้ว
ครับลูก รูปที่ไหนแล้วลูก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดแล้วเหรอ โอ้ตอนนี้อังเปาขึ้นมาชั้นสองแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะลูกเนาะ
ชั้นสองที่ไม่มีหลังคาที่ไม่มีพื้น
ใช่ลูก
โอ้ยโชคดีหน่อยจะไม่ต้องลงมา
ใช่เอาก่อคอนก่อคอน
เว้ยก็จะตกแล้ว
ยังยืนไม่แข็งลูก
รับเล็บเหรอเออ
เจ้าลาเต้ยังเด็กอยู่ยังยืนไม่แข็ง
รับเล็บรับเล็บรับเล็บ
นี่คือ เลโก้นะครับชั้นสองนะครับชั้นสองแล้วตอนนี้
โอ้ยสีดำ ลมมันแรงแดดมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ตรงนี้แดดมาลูกแดดเริ่มได้แล้วนะลูก
แล้วแต่อยากไปอยู่ร่ม
แต่ลาเต้เริ่มก่อกวนอีกแล้ว
ว้าวว้าว
ตอนนี้ก็น่าจะมาสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
โนโนมันชิ้นเล็กจะกินโน
ลาเต้ก่อกวนเลยลูก
ออกไปลาเต้ งา อยากกินต้นไม้ต้นไม้เล็กมาก
รูปที่ไหนแล้วลูก
สิบสอง
สิบสองแล้วนะครับตอนนี้
ดูแผล
ลาเต้กระโดดใส่เมื่อกี้นี้
ลาเต้
ลาเต้ลูกเล็บมันคมลูกพ่อยังไม่ได้ฝึกให้มันขึ้นคอนรับเล็บ นี่ไงเล็บก็เลยจะคมๆหน่อย ใช่ไหมลาเต้ นี่นะครับ เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับชั้นสองก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
เราต้องรีบ
ใช่แดดมาแล้วและแถม
แดดมา ทั้งแดดทั้งลม
เจ้าลาเต้เริ่มปวดแล้วด้วยตอนนี้นี่ไงลาเต้ ดูลาเต้ดูลาเต้
พ่อ
ครับลูก
ลาเต้บินได้แล้ว
ใช่กำลังฝึกเริ่มฝึกบินแล้วลูกบินนิดนึงแล้วนี่ไงกำลังกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
นิดนึง เมื่อกี้บินถึงตรงนี้ตรงนี้โอ้
นี่ไงบินไปแล้ว
โอ้ยกดตรงนี้แหละ กดเลยใจหยุดใจหยุดหยุดเกม เอา
อะไรนะลูก
ชั้นสอง
ชั้นสองเลยเหรอลูกเหรอ ตอนนี้ประกอบหลังคาอยู่ใช่ไหมลูกหลังคาชั้นสองอยู่ใช่ไหมลูก
ครับไม่ใช่หลังคา
คืออะไรอ่ะ
เฟอร์นิเจอร์
ส่วนนี้ใช่ไหมนี่นี่ใช่ไหม นี่ไง ส่วนป้ายนี่ไงหลังหลังคาของชั้นสองเนี่ยตรงนี้ไงที่เราประกอบ
อ๋อดาดฟ้า
ดาดฟ้าอ่าชั้นดาดฟ้า
อันนี้เนียนไหม
เนียนมากลูก
เหมือนไม่ได้ประกอบนี่มันกระจก
อ๋อมันเป็นกระจกใช่ไหมครับ
ดูจากตรงนี้ดูออกกว่า
ครับลูก สวยจังเลยอ่ะรายละเอียดก็ดี
เดี๋ยวนะผมบอกว่า Spider-Man
Spider-Man
กัปตันอเมริกาไอรอนแมนแล้วก็
กัปตันอเมริกาไอรอนแมนแล้วก็ทอ
ทอ
แล้วจะประกอบสี่วันสี่กล่องวันละกล่องนะลูกนะทำเป็นสี่อีพี
โอ้โหเอาเป็นว่านี้ยากสุดนิ้วเนี่ยนิ้ว
อ๋อใช่ลูกเพราะรายละเอียดมัน
นิ้วที่ยัง
เลโก้มันเล็กไงลูกรายละเอียดมันละเอียดมากเลย
ยิงใยแมงมุม พ่อครับ
ครับลูก
แต่มันลดลงแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
เดี๋ยวตรงนู้น
ใช่เพราะตอนนี้เราเราเก็บเจ้าลาเต้ไปแล้วลาเต้เริ่มก่อกวน พอเก็บปุ๊บอังเปาก็ประกอบเลโก้ได้เร็วขึ้นเลยครับ เพราะเราเก็บตัวป่วนไปแล้วตอนนี้เลโก้เหลือแค่นี้แล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะครับ เสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้
ลืม
ลืมเลยครับลูก
ประกอบข้างล่าง
อ๋อประกอบตรงประมาณหน้าบ้านก่อนใช่ไหมลูก
ประตู ประตู
ประตูอ๋อจะเป็นตรงนี้นะครับประตูแล้วจะมีเหมือนดาบแล้วก็มีโคมไฟสองฝั่งอังเปากำลังประกอบชิ้นส่วนตรงนี้อยู่นะครับตอนนี้ ใกล้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ กำลังประกอบส่วนอยู่ที่ส่วนหน้าร้านอยู่ใช่ไหมลูกตอนนี้
ต้นไม้
ต้นไม้หน้าร้านนะครับตอนนี้
ต้นไม้จิ๋ว
ต้นไม้จิ๋วนะครับหน้าร้าน
สิบแปด
สิบแปดแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับอีกนิดเดียวครับ เลโก้จะหมดแล้วครับตอนนี้เหลือนิดเดียวเหมือนกัน ตอนนี้อังเปากำลัง ประกอบส่วนนี้นะครับ หน้าร้านประมาณตรงนี้นะครับ
ปู
หน้าบ้านของ Spider-Man ครับโลกสวยมากเลย แมงมุมก็สวย รายละเอียดดีมากเลยลูกบ้านสไปเดอร์แมน
โคมไฟ
กำลังประกอบโคมไฟตรงหน้าประตูทางเข้าบ้านอยู่นะครับตอนนี้ กำลังประกอบมือเลยใช่ไหมลูก
นี่ไงนิ้ว
อ๋อครับ
มามือเริ่มประกอบได้
จะ นิ้วกับมือจะประกอบเข้ากับส่วนนี้นะครับ นี่นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะมีป้ายบังไว้แบบนี้
ข้อที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเป็นการประกอบมือ
อ่างเปา ยี่สิบแล้วนะครับ โอเคครับลูก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับประกอบมือ
แล้วก็ยี่สิบสองในการประกอบ
เหรอครับลูก ใกล้เสร็จเต็มทีแล้วครับ ตอนนี้ เสร็จแล้วเหรอลูกมือไหนดูดิ นี่เหรอ มือ Spider-Man ที่จริงใจอ่ะ ประกอบเลยลูก อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ประกอบตัวนี้เสร็จก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เลโก้บ้านของ Spider-Man ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เสร็จยังลูก ยังไม่เสร็จอีกเหลืออะไรอ่ะ หลอกพ่อหรือเปล่า ทำไมยิ้มแบบนั้น เสร็จแล้วนี่ไง เย้ เสร็จแล้วครับตอนนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย